สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคน ที่รอคอย ที่ติดตาม ลาวพัฒนาสองเซียนเนาะพี่น้องเนาะคือเซียนนาดีกับเซียน ป้าตานยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง สิบหกพารวย channel กับช่องตาขุนพารวยเด้อเป็นผู้ทรง ลาวพัฒนาสองเซียนให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นเนาะ พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นได้เข้ามาดูมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเที่ยวที่แล้ว ลาวพัฒนา ของเซียนหน้าดีกับเขาลูด เขาวิ่งพี่น้อง ของเซียน ของเซียนใน หน้าดีกับเขาลูดวิ่ง ของเซียนป้าตานกับเขาวิ่ง คือซี ทั้งสองคนนั่นนะพี่น้องลุด ตัวจับคู่บ่มีครับเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าลุด ตัวจับคู่แต่ว่าเขาลูดตั้งหลักได้เนาะพี่น้องเนาะผ่านได้ถ้าเขาลูดคือผ่านได้ ผ่านอยู่ทั้งสองเสี้ยนนั่นล่ะ ติดซีทั้งสองเสี้ยน ของปูขุนกะ ได้ลูดคือกัน ได้ลูดเก้าของปูขุนได้ลูดเก้าเขาเก้า ของเซียนนาดีนี่เขาซีกับเขา ของเซียนป้าตันกับเขาซี พี่น้องว่าจังใดเห็น แล้วก็ ก็ติดตามไปอีกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ก็ สองสามรอบก็บ่เป็นหยังดอกว่าแต่เขาหลุดอยู่ว่าแต่เขาวิ่งอยู่ลางเที่ยกับ ว่าแต่บ่หลับไปเลย ลางเที่ยก็เขาเต็มๆเนาะพี่น้องมันก็ธรรมดาเป็นเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ ให้ที่ว่าเป๊ะๆโลดมันก็ยากอยู่ แต่ว่าก็ เป็นเลขคำนวณขอให้เขาวิ่งไปก่อน ขอให้เขาวิ่งไปก่อนเขาหลุดไปก่อนเพราะว่า ต้องมาหลุดบ่ว่ารัฐบาลหรือว่า บ่ว่ารัฐบาลหรือว่าฮานอยหรือว่าลาว ทุกอย่างต้องเขาวิ่งไว้ให้ได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่มัก จับคู่ก็มีนี่คือเขาวิ่ง เขาติดเขามาเขาวิ่งเขาหลุดนะนะพี่น้องเนาะ เที่ยวก่อนของเซียนนาดีก็มี คำทบทวนนั่นเที่ยวที่ผ่านมาก่อนวันที่สิบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนนาดีก็วิ่งหนึ่งวิ่งสี่เขาหลุด เขาหลุดหนึ่งหลุดสี่เขาสี่เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ ก็กลมเด่นก็คือสามกลมพี่น้องหนึ่งสี่ เก้าสี่ศูนย์สี่ ตัวระวังควรระวังก็มีสามแปด ห้าสามแปดห้า ของเซียนปาตานก็มา วิ่งสี่วิ่งห้า เด่นสี่หลุดสี่หลุดหาเนาะพี่น้องนะจับคู่ก็มี สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ เก่งสามคู่พี่น้องคือสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์กลม ของเซียนป่าตาล สามคู่กลม กับ ลุดตัว ตัวเจาะลุดพี่น้องแต่ว่าตัว วิ่งติดทั้งสองเซียนนะพี่น้องเนาะติดสี่ทั้งสองเซียนหลุดสองเซียน ถ้าผู้ใดเขาหลุดก็ ผ่านอยู่พี่น้องเนาะ หลุดสองเซียนก็ผ่านให้เขาหลุดเซียนหน้าดีก็ได้เซียนป่าตาลก็ได้เขาหลุดเซียนเขาหลุดของปูขุนก็ผ่าน สาม แต่ถ้าไผสิพิจารณาสิเขาทั้งไหนเนาะเขาทั้งปูขุนหรือเขาทั้ง เซียนหน้าดีเซียนป่าตาล ก็แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาย่านเอาเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่บ่หลายยายห่าง มันสิคำเวลาเสียเวลาพี่น้องรอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาจัดเลยจัดเลย พี่น้องก็สิรอลุ้น อันดับแรกของเซียนนาเดียวมาสอง สองหนุ่มคือเก่าละพี่น้องเอาเข้ามาใน ในแผ่นเดียวคือเก่าในเกมเดียวสองหนุ่มคือเก่าละของเซียนนาดี ของเซียนนาดีวันที่สิบสองกรกฎาคมนะพี่น้องเนาะ เขียนมันแน่นแน่กับว่าเป็นหยังนะพี่น้องเนาะเอาแน่นแน่นนั่นสิละ ของเซียนนาดี เอาวิ่งก่อนพี่น้องวิ่งให้เบิ่งก่อน วิ่ง เอาวิ่งโดดให้ก่อน วิ่ง สามวิ่งสอง สาม สอง ลูด ลูดสามลูดสอง ลูด วิ่งสามวิ่งสอง เซียนหน้าดีว่า เก่งสาม ร่องสอง กลมสามร่องสองพี่น้อง วิ่งเน้นสาม มันนี่ก็ จับคู่พี่น้องจับคู่บาทนี่จับคู่ บ่มีสามโตเด้อ เซียนหน้าดีบ่มีสามโต มีตัวเด่นตัวร่องตัวระวังเอาจับคู่ สามแปด สามแปดสองแปด สองแปด หนึ่งแปด หนึ่งแปด สามเก้า สามเก้า สามเก้าแล้วก็สองเก้า สองเก้า แล้วก็หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ตัวระวังพี่น้องตัวระวัง ระวัง ตัวระวังระวัง ตัวควรระวัง ตัวระวังสี่แปด สี่แปด สี่เก้า ตัวระวังมีสองตัวได้พี่น้องเด้อ มีสองคู่ ตัวควรระวังสองคู่ นี่คือของเซียนหน้าดี ตัวควรระวัง เซียนหน้าดี ตัวเด่น ตัวกลมให้สี่กลมเซียนหน้าดีกลมสี่กลมเด้อพี่น้องเด้อ สามแปดเด่น สองแปดเด่น สามเก้าเด่น สองเก้าเด่น ตัวกันหนึ่งเก้าหนึ่งแปดกัน เซียนหน้าดี กัน ของเซียนปาตานพี่น้องบ้านนี่เซียนปาตาน เซียนปาตาน เซียน เซียน ปาตาน ปาตาน เซียนปาตานโอ้ยสีสอบออกสีละ พลิกด้านกันพี่น้อง วิ่ง เอาลงวิ่งก่อนเนาะโลกเลขวิ่งลงก่อนเลขวิ่งลงก่อน วิ่งลงก่อนวิ่ง วิ่ง สี่ ห้า ห้าลูด ลูดห้าลูดสี่พี่น้องลูดห้าลูดสี่ ลูดห้าลูดสี่ ลูดห้าลูดสี่ วิ่งสี่วิ่งห้ากลมเด่นสี่เน้นสี่ ตัวเด่นสี่เนาะพี่น้องเนาะตัวร่องห้า ของเซียนปลาตาล เด่นสี่ร่องห้า <coughs> จับคู่ เซียนปลาตาลบ่หลายคู่พี่น้องมาเที่ยวนี้ มาบ่หลายเด้อแต่ก่อนมาเที่ยวเก้าป่านนี้มาหก ลดปริมาณลงมาแล้ว อย่าเอฟซีว่าหลายผลบ่หึลดปริมาณลงมา สองสี่ สองสี่ สามสี่ สามสี่ สี่สี่ สี่สี่ ถอยมาถอยมาไอ้นั่นอย่าไปสู่เขามันเจ็บนี่ สิงถอยมาสิงนับมานับมานี้อย่าไปสู่ สู่คือเก็บไหนหนึ่งปล่อยว่าท่านเศร้าอยู่เขากัด อย่าสู่แมวหน่อยอย่าไปสู่แมวใหญ่ออกมาออกมาเออมาอยู่ผีมาเข้ามาเร็ว เข้ามาเข้ามาเออมาหาตาผีมาเร็ว บักสิงไปสิงไปไปไปเร็วไปเร็วเร็วไปไป ไปเร็วไป ไปไปไปอย่ามากวน แมวน้อยอย่ามากวนแมวน้อย ไล่แมวพี่น้องแมวน้อยแมวใหญ่นำกัดแมวน้อย สองห้า สองห้า สามห้า สามห้า สี่ห้า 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 หกคู่พี่น้องเที่ยวนี้บ่หลายเที่ยวนี้บ่หลายเส้นปลาตันหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยเข้มเข้มหน่อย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 เข้มเข้มในงานนี้เลย แต่เสียมีเก่า คมเด่นเลย ฟันเลยว่าสัน ตัวเดียวหางเดียว สามสี่ เมื่อนี่เป็นตัวกันทั้งนั้นกัน กัน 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 ฟันหางเดียว ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าแปด ห้าแปด ปูขุน ยังอีกเจ้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันมาคือของเซียนบึงกาฬพรสวรรค์นั่นล่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ของเพิ่นก็เขาวิ่งอยู่ ก็ได้รูดคือกันนั่นล่ะบ่จอจอบ่ได้บ่ได้จัก จักเซียนดอกจักสำนักดอก เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ลาวพัฒนาสองเซียน ร่วมกันเข้ามาแล้ว เอาใส่ร่วมกันไว้เลยสองเซียน คือเซียนหน้าดีกับเซียนปาตานเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ร่วมกันไว้ ผนึกกำลังกัน สองเซียน มื้อนี้ของวันที่สิบสองนะพี่น้องเด้อ ที่ก็ทำคลิปอยู่นี่ก็คือวันที่สิบเอ็ด มื้ออื่นกันรวยกันแล้วเนาะ ของเซียนปาตานก็มี หกคู่ ของเซียนหน้าดีมีหกคู่ เด่น สองคู่ควรระวังสำรองสองคู่เป็นแปดคู่นะพี่น้องนะ เอาอันดับแรกบ่เว้าลายยายห่างของ ลาวพัฒนาของเซียนหน้าดีวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จับคู่มาเลย เอาวิ่งก้อนพี่น้องวิ่งก้อนวิ่งสามวิ่งสองลูด เด่นสาม จับคู่ สามแปดสองแปด หนึ่งแปด สามเก้าสองเก้าหนึ่งเก้า ตัวระวังสี่แปดสี่เก้า กลมเด่นให้ สี่คู่พี่น้อง กลมเด่นเน้น ดังเด่น เด่นดังสี่คู่สามแปดสองแปด สามเก้าสองเก้า ตัวสำรองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าพี่น้อง ของเซียนปาตาน เอาวิ่งก้อนวิ่งสี่วิ่งห้า ลูด เด่นสี่ร่องห้า จับคู่ สองสี่สามสี่สี่สี่สองห้าสามห้าสี่ห้า กลมเด่นตัวเดียว หางเดียวสามสี่พี่น้อง เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ มักเสี้ยนไหนกะจัดคัดเสี้ยนไหนกะพานเนาะสองเสี้ยนอยู่นำกัน เบิ่งหนังรอบเดียวสองเรียง จบเที่ยงคืน แล้วก็รับกันฝันดีๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนผู้ติดตาม มีโชคมีลาภกันวันที่สิบสองพี่น้อง โชคลาภกันสุขคู่สุขคน รวยๆเฮงๆกันเด้อ รับทรัพย์วันที่สิบสอง พ้อกันคลิปต่อไป ผลละ วันศุกร์ผลละพี่น้องสวัสดี